ลูกศิษย์มาถามว่าพระอาจารย์ครับผมต้องอยู่ให้เป็นใช่ไหมครับโลกปัจจุบันมันร้ายโลกมันโหดร้ายผมต้องอยู่ให้เป็นผมก็เลยต้องเป็นคนหน้าอย่างหลังอย่างใช่ไหมครับ ลองมานั่งคุยคำนี้กันนิดนึงนะหน้าอย่างหลังอย่างวันนั้นก็คุยกับเขาหน้าอย่างหลังอย่างกับหน้าซื่อใจคด ต่อหน้าเขาเธอไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขาแต่เธออยู่ในหมู่ชนที่ถ้าเธอคัดค้านไปก็อันตรายต่อชีวิตเธอบางทีก็นิ่งไว้นี่คืออย่างหนึ่งการนิ่งเหมือนกับจะเป็นการยอมรับว่าความคิดเหล่านั้นถูกแต่เธอนิ่งไว้เพราะรู้ว่าตรงนั้นทำอะไรไม่ได้ไม้ซีกไปงัดไม้ซุงต่อหน้าอย่างหนึ่งแต่ลับหลังเราก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีหรือไปพูดให้เขาเสียหายแต่พูดในเชิงว่ามีความคิดเห็นบางอย่างที่ผมเคยไปอยู่ในหมู่ชนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกต้องเราพอมีวิธีไปช่วยเขาแก้ไขยังไงให้ถูกให้ตรงได้บ้างอย่างนี้ไม่เรียกว่าหน้าซื่อใจคด หน้าซื่อใจคดคือต่อหน้าเขาเธอก็บอกว่าเห็นดีเห็นงามทุกอย่างดีงามด้วยแต่ลับหลังก็บอกว่าไม่ดีไม่งามไม่เห็นด้วย อย่างเนี้ยแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเขาด้วยอย่างนี้เรียกว่าหน้าซื่อใจคด ฉะนั้นคำว่าหน้าอย่างหลังอย่างมันก็อาจจะใช่ในนัยยะหนึ่งเธออาจจะต้องอยู่เป็นด้วยลักษณะแบบนั้นก็จริงแต่ว่าเธอจะต้องไม่เป็นคนหน้าซื่อใจคด การที่เราจะไปเห็นด้วยกับคนที่ไม่ดีไม่ดีไม่ได้แต่ก็ต้องปฏิบัติใจตัวเองให้ถูกต้องว่าอยู่ตรงนี้เราไม่มีกำลังที่จะสู้ไหวบางอย่างก็ต้องนิ่งไว้ แต่ลับหลังเขาเราก็มาคิดหาวิธีสร้างสรรค์ใหม่แก้ไขใหม่ทำยังไงจะทำให้ดี แต่เราก็มีวิธีคือพยายามเต็มที่แต่ถ้ามันไม่ได้ก็สุดแต่กรรมใครกรรมมัน หน้าอย่างหลังอย่างก็อาจจะใช่ในนัยยะหนึ่งแต่จะต้องไม่ใช่ลักษณะของหน้าซื่อใจคด อยู่ให้เป็น หน้าอย่างหลังอย่างอาจจะใช่แต่ต้องเป็นนัยยะของคำว่าไม่หน้าซื่อใจคด หน้าซื่อใจต้องซื่อ เจริญพร ผู้ใหญ่อ้นวัชรพงษ์เกาะกูดเสียชีวิตแล้ว เป็นคำที่ตกใจเมื่อภรรยาผู้ใหญ่อ้นโทรมาบอกหลวงพี่ พี่อ้น หมดลมแล้ว เป็นคำที่น่าตกใจ สองสามวันที่แล้วก็ยังได้ดูแลกันตอนที่พระอาจารย์ขึ้นไปเกาะกูดไปดูที่โรงพยาบาลว่าจะซื้ออุปกรณ์การแพทย์ชิ้นนี้ให้โรงพยาบาลคนเกาะกูดเข้าถึงการรักษาที่เร็วไม่ต้องขึ้นมาบนฝั่ง วันนี้ผู้ใหญ่อ้น เสียชีวิตแล้วเป็นการเดินทางไกล เดินทางที่ไกลแสนไกล สิ้นลมหายใจแบบกระทันหันด้วยโรคหัวใจท่านทั้งหลาย ยังเพิ่งจะคุยกันในหลายๆเรื่องว่าเราจะ ดูซิว่ามีอะไรที่เกาะบนเกาะกูดของเราจะมีทรัพยากรในการพัฒนาและก็เป็นการยกระดับจิตใจของคนพัฒนาใจพัฒนาธรรมะด้านการศึกษาด้านศีลธรรมวัฒนธรรมไปควบคู่กันแล้วก็ยังคุยกันว่าถ้าหากว่าโรงพยาบาลเรามีอุปกรณ์ดีๆนะ คนไข้ก็จะได้รับการรักษาได้รวดเร็วแต่วันนี้ผู้ใหญ่มาเป็นเสียเอง หมดลมหายใจที่โรงพยาบาล แต่ความตายก็อยู่ไม่ไกลเราจริงๆนะโยม เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวขนมไปแจกเด็กกันหน่อยเนาะ โอ้ยวันนี้ประมาณห้าร้อยกว่าชิ้นได้ หกร้อยชิ้นสิเพราะเด็กบนเกาะนักเรียนตั้ง สามสี่โรงเรียนอ่ะผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งเป็นมะพร้าวหกยอด พอบอกมะพร้าวหกยอดพระอาจารย์ก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมมะพร้าวหกยอดนะ ดูสิยอดมันหกกลับขึ้นไปข้างบนนะเลยนะ มีอยู่คนหนึ่งนะเขาเคยมาบอกพระอาจารย์เหมือนกันพระอาจารย์ครับช่วยรักษาหลังผมหน่อยผมเจ็บหลังมากเลยบอกไม่ใช่พระอาจารย์ไม่ใช่หมอรักษาไม่ใช่พระหมอเขาบอกไม่ใช่ครับพอดีผมมาโดนเพื่อนหักหลังมา เออ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะผู้ใหญ่นะเป็นการเดินทางที่ไกลแสนไกล แต่ความดีที่ทำไว้ ก็ขอให้ไปสู่สุคติ เพิ่งจะได้ดูแลกันแท้ๆความตายอยู่ใกล้เราจริงๆนะโยม ความตายอยู่ใกล้เราเหลือเกิน ผู้ใหญ่วัชรพงศ์ประวาสวิน ผู้ใหญ่อ้น เกาะกูด อายุแค่สามสิบหกปี น่าเพิ่งจะได้ร่วมงานกันแท้ๆเพิ่งจะได้หาข้อมูลบนเกาะกูด ในการพัฒนาเกาะกูดอย่างยั่งยืน ในทุกมิติ เพิ่งจะได้ร่วมทำงานกันแท้ๆความตายอยู่ใกล้เราจริงๆนะโยม เตรียมตัวตายกันเถอะโยม ยังไงก็ตายแน่ๆเราทุกคนยังไงก็ต้องตายแน่ๆ ถ้าไม่เตรียมตัว ในวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยง เสี่ยงเอามากๆทีเดียว เหมือนกับเรือ ที่นั่งลงมาเกาะกูด ถ้าหากว่า ไม่ได้ซ้อมว่ายน้ำไว้บ้าง ไม่ได้เตรียมชูชีพไว้ใกล้ตัว ถ้าเรือจมเรือร่ม เนื่องด้วยเหตุที่ไม่สามารถจะคาดเดาดินฟ้าอากาศ การไม่ได้ฝึกว่ายน้ำไว้ก่อนก็เป็นอันตรายใช่ไหมโยม พระพุทธองค์ทรงตรัส ว่าชีวิตนี้มีความวิบัติอยู่เสมอ ไม่ว่าเรา ท่านฉันและเธอ ทุกชีวิตถ้าเผลอเรอเมื่อไหร่ก็ชื่อว่าประมาท ชีวิตมีเวลา ต่างกัน แต่ละคนก็มีเวลาต่างกัน อายุไม่มากเลยผู้ใหญ่อ้นเอ้ย อายุไม่มากเลย บางคนตายก่อนเกิดซะด้วยซ้ำนะโยม ยังไม่ทันจะได้เกิดก็ตายซะแล้ว อยู่ในท้องแม่ก็แท้ง ก็มีเยอะ เกิดมาแล้วอายุในวัยเด็ก ตายจากโลกนี้เสียตอนเด็กก็มีเยอะ อายุอยู่ในวัยกลางคนกำลังทำงาน กำลังสนุกกับการทำงาน กำลังคันไม้คันมือกับการทำงานในการพัฒนาบางทีก็ตายเสียแล้ว ป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตาย หญิงก็ตายชายก็ตาย การศึกษามากหรือน้อยก็ตาย มียศไม่มียศก็ตายรวยก็ตายจนก็ตาย ตายด้วยกันทั้งหมดจริงๆนะโยม ขอเป็นกำลังใจให้เราท่านทั้งหลายในค่ำคืนนี้ <coughs> คนดีก็ตายคนไม่ดีก็ตาย ขอให้เราเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมอกเตรียมใจ เตรียมตัวตายด้วยการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ทำความเห็นให้ถูกให้ตรง เป็นทิฏฐุชุกรรม ก็ดีเหมือนกัน ต้องรีบทำด้วยนะโยม เพราะเวลาของชีวิต มีจำกัดเหลือเกิน ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัว ของผู้ใหญ่วัชรพงศ์ประวาสวิน ผู้ใหญ่อ้น ชีวิตนับจากนี้ก็ต้องทำใจกันสักพักใหญ่ๆเคว้งคว้างกันสักพักใหญ่ๆเกิดมาแล้วก็ผูกพันกันเป็นเรื่องธรรมดา และสุดท้ายก็ต้องจากกันก็เป็นธรรมดา คืนนี้พระอาจารย์อยู่เกาะกูด วัดราชบำรุง เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ฉันเช้าฉันเพลก็จะกลับวัดในช่วงบ่าย <coughs> อนิจจาวตะสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปัสโมสุโข อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง ก็ขอเป็นกำลังใจให้เราท่านทั้งหลายนะโยมนะวันนี้ ในเวลาของชีวิตเรามีจำกัดด้วยกันทุกคนทุกคน เมื่อสักพักนี้ญาติโยมก็เต็มศาลา ขออนุโมทนาบุญ มอบ ให้เป็นของสาธารณะของเกาะกูดเอาไว้ใช้
อนุโมทนา
พระอาจารย์ศักดาพร้อมคณะศิษย์ได้มอบอุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลเกาะกูดหนึ่งเครื่องจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท วันก่อนที่ลงไปเกาะกูดได้บอกกับผู้ใหญ่อ้นและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลว่า เดี๋ยวอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นนี้จะจัดซื้อให้นะ เพื่อที่จะได้ตรวจผลเลือดคนเกาะจะได้รู้ผลได้เร็วการรักษาก็จะเร็วการวินิจฉัยโรคก็จะแม่นยำรวดเร็วทันต่อการที่จะรักษาคนที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเหมือนกับเรา ก็ขอให้รับเครื่องนี้ไว้นะและไว้ช่วยชีวิตคนเพื่อจะได้มีสุขภาพที่ดีมีชีวิตยืนยาวนานอยู่ปฏิบัติธรรมได้นานๆ ญาติโยมทุกท่านอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะ
อนุโมทนา
ข้อความสั้นๆที่ทำให้รู้สึกว่าความตายอยู่ไม่ไกลเราจริงๆหลายอย่างที่เราคิดว่าสมบูรณ์ ความจริงแล้วมีความไม่สมบูรณ์ซ่อนอยู่ในความคิดที่เราคิดไปเองว่าสมบูรณ์นั่นแหละ ลูกศิษย์ถามว่า แล้วหนูจะหายใจยังไงต่อ พี่อ้นเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่หายใจแล้ว แล้วหนูจะหายใจยังไงต่อ ก็บอกว่ากลับไปหายใจเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ยังไม่มีเขา ในวันที่ยังไม่ได้เจอกัน ตอนที่เธอต่างคนก็ต่างหายใจในแบบของเธอ แต่วันนี้ ลมหายใจยิ่งจะต้องแข็งแรงมากขึ้นนะ เพราะว่าเขาทิ้งคนคนหนึ่ง ไว้ให้เราต้องดูแล ดูแล เด็กน้อยคนนี้ให้ดี มีแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายคนในโลกนี้ ที่เขาก็เลี้ยงลูกเขา จนกลายเป็นคนดีเหมือนที่พ่อเขาเป็น เหมือนที่แม่เลี้ยงเธอมา ในวันที่แม่เสียพ่อไป แม่ก็เคว้งคว้างอยู่พักใหญ่กับลูกหลายคนที่แม่ต้องดูแล แต่ดูสิ ฝีมือของแม่ที่เลี้ยงเธอมาจนเติบโตมีการศึกษาที่ดี ดูแม่เป็นตัวอย่าง นับจากนี้ ยิ่งต้องหายใจให้เข้มแข็งมากขึ้น ลมหายใจต้องมีกำลังมากขึ้น กลับไปหายใจเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เขายังไม่เข้ามาในชีวิต หายใจในแบบของตัวเอง ที่มันต้องแข็งแรงกว่าเดิม ถ้าจะร้องไห้ก็ร้องเถอะ แต่ร้องให้ได้ปัญญา ว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว วันนี้ได้แรงหนุ่มๆมาช่วย นะฉีด ตะไคร่น้ำ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่นะพระจะนั่งสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น จะบริเวณหน้าเมรุ ก็ไม่หนุ่มซะทีเดียว ได้ทิศที่บวชที่วัดแล้วสึกไป แล้วก็ได้ลุงใหญ่ ลุงใหญ่ลุงวิน ทิศสิงหา สี่คนพ่อลูกนะสองครอบครัว วันนี้หัวฉีดสี่หัว นะสำหรับญาติโยมทุกท่านด้วยเนาะอนุโมทนาบุญนะเดี๋ยวจะมี งานวัด ช่วงปฏิบัติธรรม นี่วันนี้ได้หนุ่มได้หนุ่มๆมาช่วยเนี่ย หนุ่มหนุ่มที่สุดแล้ว <laughs> ไม่มีหนุ่มกว่านี้แล้ว พอพื้นที่บริเวณนี้ก็หลวงพ่อเจ้าว่าท่านก็เทปูนไว้ในไม่ได้แบบรับน้ำหนักมาก นะท่านต้องการเพียงแค่เป็นลานนั่งสวดมนต์ กลางแจ้งแค่นั้นเอง แต่เวลาพอรถเขาบรรทุกหินมาบ้างอะไรบ้างรถเข้ามาก็ทำให้พื้นแตกเยอะ แต่ตะไคร่น้ำมาก ตลอดพรรษาก็ โยมก็ไม่ได้มาฉีดกันเลย วันนี้ก็เลยได้โอกาส เนี่ยช่วงใกล้กับงาน เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็ดีไฟฟ้าก็ดี แต่หลายคนก็บอกเขาชอบเครื่องยนต์มากกว่า แต่ยุคนี้ก็เป็นยุคถ่ายเปลี่ยนระหว่างไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ อืม เอาวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ วันที่ยี่สิบห้า ก็จะมีงานปฏิบัติธรรม เราก็ใช้บริเวณนี้แหละโยมติดต่อกันมาหลายสิบปีแล้ว หลวงพ่อก็จัดงานกิจกรรมนี้มา จัดกิจกรรมนี้มาสี่สิบกว่าปี โยมเขามีเครื่องเป่าใบไม้มาด้วย เป่าแรงดีเหมือนกัน แบบทุ่นแรงได้มาก อืม ได้สมาธิเหมือนกันนะที่น้องนะ ได้สมาธิเหมือนกัน ฉีดไปแล้วก็ทำสมาธิไปด้วย ได้สมาธิดี ตอนเด็กๆก็บวชเณรกับเราโตมาก็บวชพระ เสร็จแล้วสึกไปทำงานทำการมีครอบครัวทำสวนทำไร่กันไป แต่อยู่สังคมเมืองจนจนเบื่อแล้วเนาะเบื่อสังคมเมืองแล้ว กลับบ้านดีกว่า <laughs> ช่วยโอ้ยสวนเยอะแยะ ที่ทางเยอะแยะจะอยู่ทำไมในเมือง กลับมาบ้านเราเงาะทุเรียนเยอะแยะเลย ปล่อยให้พ่อแม่ทำอยู่ไม่ไหวกลับมาเอาคนหนุ่มคนสาวนี่แหละกลับมาช่วยพ่อแม่ทำ ส่วนใหญ่อุปกรณ์เหล่านี้โยมก็จะเป็นอุปกรณ์ที่โยมเขาใช้ในสวนอยู่แล้ว นะก็คือ พ่นยา เราก็อาศัยเครื่องพ่นยาของโยมนี่แหละมา ทำความสะอาดวัด แต่ประมาณว่าบิ๊กคลีนนิ่ง ทำความสะอาดครั้งใหญ่ๆกันสักครั้งหนึ่ง ในและพื้นป่าผืนป่าบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่พระท่านจะ ได้ปักกลด กางกลดกันอยู่ในบริเวณป่าตรงนี้เลย อันนี้เมรุที่เราร่วมกันสร้างนะโยมนะที่วันนั้นเปิดรับบริจาคสร้างเมรุ เป็นเมรุที่ control ด้วยระบบไฟฟ้าแต่ใช้น้ำมันเป็นตัวฉีดเข้าไปแต่เป็นเป็นใช้ไฟฟ้า control ก็ใช้งานได้ดีนะ เราร่วมกันบริจาคกันมาในเพจพระศักดาสุนทโรนะโยมสองล้านบาทถ้วน สองล้านบาทแล้วทางวัด ก็มีของ ผู้ใหญ่นิรันดร์ฉายแสง พร้อมด้วย ญาติญาติลูกๆหลานๆอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาท ก็สามล้านห้าแสนบาทเมนหลังนี้ นะของเรานะในเพจพระศักดาสุนทโรที่โยมบริจาคกันมาสองล้านบาทเราเปิดรับบริจาคเจ็ดโมงตรงเจ็ดโมงเช้านะ แปดโมงครึ่งก็ได้เงินครบสองล้านบาทตามที่ต้องการ แล้วก็นำมาสร้างเมนนี้ ส่วนเมนเนี้ยตอนนี้หลวงพ่อก็ซ่อมอีกนิดนึงเพราะว่าวันนั้นน่ะยอดเขาหัก ยอดระเบิดตรงนั้นเลยนะซึ่งก็ใช้งานมานานมากกว่า สี่สิบห้าสิบ ปี ประมาณห้าสิบกว่าปีนะเมนนี้ ซึ่งก็มีรอยร้าวอยู่เยอะแยะ มีจุดที่อันตรายอยู่เหมือนกัน แต่หลวงพ่อก็บอกว่าไม่อยากรื้ออยากจะให้เป็นอนุสรณ์ไว้ว่าเนี่ยหลวงพ่อเป็นคนทำเอง สร้างวัดวามาด้วยพร้อมกับเมนนี้เลยแล้วก็มีความแข็งแรงหลวงพ่อยังมั่นใจว่ายังแข็งแรง ยังอยากจะซ่อมแซม แต่ตอนนั้นใช้งานไม่ได้อยู่พักใหญ่เพราะว่า ยอดระเบิดตู้ ยอดหักเลย ก็เลยกังวลกันเพราะมีรอยร้าวหลายจุด แต่หลวงพ่อบอกว่าทำด้วยมือตัวเองมั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงและยังคงทน ในกรณีที่ เมนไฟฟ้า ถ้าใครรู้สึกว่า เวลาเผาด้วยเมนไฟฟ้าแล้วมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า ก็เป็นเมนเมนเตาธรรมดาก็ได้ เมนเตาฟืนก็เมื่อไม่นานนี้ก็มีเผาอยู่ศพหนึ่ง ลูกเขาบอกว่าพ่อเผาเผาที่เมนนี้ก็อยากให้แม่เผาเมนเดียวกัน ก็ไม่เป็นไรโยม เป็นความตั้งใจของลูกหลานเป็นความทรงจำที่ดีว่าพ่อกับแม่ ได้นอนที่สุดท้ายในที่เดียวกันก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพระก็จะปักกลดกันอยู่บริเวณนี้เลย อนุโมทนานะกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาที่ ท่านทั้งหลายได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันในทุกๆกรณีไม่ว่าจะเป็นบุญประเภทไหน จะเป็นบุญอะไรก็ตามทีนะเราทุกคนสามารถร่วมด้วยช่วยกันทำได้สร้างได้ นะก่อนที่เวลาของชีวิตจะหมดลง เดี๋ยวบ่ายสามโมงตรงพระอาจารย์เมื่อกี้บอกโยมช้างแล้วว่าให้โยมช้างไปส่งลงเรือ ที่แหลมศอกนะจะไป วัดลาดบำรุงที่เกาะกูด นะนั่งบนเรืออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะวันนี้โยมเขาบอกว่าลมแรงแล้วก็คลื่นลมทะเลแรงด้วย พระอาจารย์คงเมาเรือแน่นอนเพราะว่า เรือนี่เป็นอะไรที่เมามากๆทีเดียวเดี๋ยวต้องเตรียมถุงใส่ย่ามไปเยอะๆนะก็คงจะต้องอาเจียนบนเรือนั่นแหละ วันนี้ต้องอายฝรั่งกันอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะส่วนใหญ่บนเรือนั้นก็จะเป็นฝรั่งนั่งกันซะเยอะนะ วันนี้ก็อนุโมทนาบุญเนาะสาธุ